สวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผม ต้อมแซบครับผมต้อมแซบครับผมมื้อนี้ ก็ได้นะครับ ลาบกุ้ง ลาบกุ้งแต่บ่ได้ใส่เลือดนะครับ ลาบกุ้งแต่บ่ได้ใส่เลือดเรียกว่ามีผัก สะเดา เอ้ยเอ้ยโอ้โห อยากแทงตาผมอันนี้บอกแง่ก่อนเนี่ยดอกไม้ มะระเนี่ยเดี๋ยวผักสะระแหน่ครับผมแล้วก็บุกพริกเล็กน้อย นะครับ ก็ฝากไว้พี่น้องนะครับช่องแอด NuraZabXZab ครับผมแอด NuraZabXZab นะครับแอดน้ำหนามีแอดน้ำหนาครับ N U R A Z A B NuraZabXZab ครับผมก่อนอื่นก่อนไหนก่อน จักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตามคอนเซ็ปต์ พอแก้ข้าว วันนี้พี่น้องผมก็ต้องไปแปลกใจนะครับวันนี้มันไม่มีของแดงๆมา วันนี้กินลาบกุ้งกันครับพี่น้องก่อนอื่นก่อนไหนก็ขอแก้ข้าวกันครับพี่น้องมามาครับมาครับมากินข้าวน้ำกันเด้อครับ มากินข้าวน้ำกันครับผม โอ้ย มันบ่คือเหล้าเลยพี่น้อง อันนี้ไหม มันคือวิสกี้เลย อืม อืม มามาครับพี่น้องกินข้าวครับผมกินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ อ่ะคุยก่อนนะพี่น้องเลย ลาบกุ้งลาบกุ้งกัน โอ้ย ลาบกุ้ง เออ อืม แล้วผักกระดอง ตะกล้องเอาถ้วยมานะ เอาใส่ขยะนะ อืมอืม บ่สะใจไปเลยครับ หมึกน้ำอีกข้างล่างแล้ว มาแล้วครับผมกินข้าวนำกันครับ วันนี้ก็เด็กก้อยกุ้งพี่น้อง เว้นจาก อันเว้นจากลาบหัว ลาบหัวหรือว่าลาบกุ้งมาก้อยกุ้งลาบกุ้งนะครับพี่น้อง โอ้อืม อืม วงของขวกครับขวกขวกพี่น้องเออ อืม อืมแซ่บพี่น้อง ครับเดี๋ยวนะ โอ้แซ่บพี่น้องป่นก็สิคักเนาะ ตำป่นดีเนาะพี่น้องเนาะ อยากตำป่นวะ ตำป่นเหนียว อืมเราก็ขอ เราก็ขมหลายครับพี่น้อง แซ่บครับ อืมเราคนนี้ไม่ต้อง อืม โลละเก้าสิบบาทนะครับไปลองสะเดาสมุน แบงครับ อืม แล้วก็ออกมาทำไมอ่ะ อืม กุ้งก็แซ่บแซ่บพี่น้อง เปลี่ยนจากลาบหัวเป็นลาบกุ้งก็ไม่ต้องเลยนั่ง ขอน้ำกันนะครับคนในประเทศ นอกประเทศ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนมาเลยครับมากินข้าวน้ำกันอีกทีนึงครับ อืม ตากล้องเรื่องงานตีหนึ่ง ผมไปตลาดป้ามันไปกลับตอนนี้ เฮ็ดยังเรียบร้อยแล้ว เวลาตอนนี้ประมาณตีสามแล้วครับผม ตีสามครับพี่น้องนอนหกโมงเช้าเลยผมเนี่ย โอ้ เอาครับเลยครับพี่น้อง มาหลังจากกล้อง อืมทั้งอยู่แล้ว ยืดได้แขนออกมาก็ได้ดอก ผมไม่ได้ออกกล้องนะ เราพี่น้อง เป็นยาครับเรา อืมเหนือไปเนี่ยเนาะ อืม อืม เหมือนได้ครับผัก ผักบางหนาครับบางหนาคนรอๆของผมครับตำแซ่บนะครับ บังปะ อืม โอ้เนาะ อืมเอา อืมสมอยากกับพี่น้อง ดอกไม้ โอ้โหเขาทาพี่น้องจำเหรอจำน้ำเหรอ อืมอืม เขาเบิดพี่น้อง ต่ออีกกระสอบหนึ่งพี่น้อง อืม จากกล่องจะว่ามาเบิดติดเด้อ <laughs> แบบตะกล่องเล่นครับผม อือ อืม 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 แซ่บครับสะระแหน่แซ่บ แซ่บเลยพวกครับ คุยกับพี่น้อง โอ้ยคุยเดี๋ยวทีละโตนกุ้ง โอ้ย กินง่ายอยู่ง่ายนะครับแต่ว่าคุณนี่ก้อยเป็นลาบกุ้ง โอ้สะเดามันแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้ยจะเลือดอาหารจะเนาะมื้อนี้เนาะ แม่นไปออกกำลังกายมาพร้อมครับแม่ มันโดนไปออกกำลังกายจะดึง อืม อืม อืมมันเถา มันเถามันก็แบบ มันแข็ง โอ้ เขาที่ปั่นไปแล้วโอ้ยมันเป็นเลือดคือสิคักเนาะพี่น้องเนาะแดงเกลืองๆเนาะ อืม กลับมางำ ดอกไม้ ผักอย่างอื่นผักอย่างพี่น้อง เอาไปย่างแห้งแซ่บเลยครับ ขอเดินก่อนเลยครับเสียให้ตากล้องเป็นกินที่เก้านะครับผม เดี๋ยวเราปอสำหรับกวดใบใหม่กวดกวดว่าพี่น้อง โอ้จับน้ำแล้วพี่น้อง อืมดอกไม้พี่น้อง อืม เออ เอาเขาผมไงเพราะเขาวันพี่น้องเอ้ย เนาะ แซ่บไปเลยพี่น้องมาเลยครับแซ่บๆเลยเนี่ย แซ่บเลยครับพี่น้อง ส่วนหนึ่งส่วนใดก็สีเหลือให้ตากล้องนะครับนะครับ อืม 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 เข้ากับบัตรเราพี่น้องเลยอืม กำลังแซ่บ ตากล้องนะครับเนาะอย่างเงี้ยอืม โอ้แบบเลยพี่น้องเลย ก็เดี๋ยวของของตากล้อง เกิดว่าอยากไปแย่งของคนมากินนะพี่น้อง อืมจะบอกแซ่บเว้ยอีกสักตัวสองตัวพี่น้อง อืม แซ่บกับแซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้องกินข้าวแล้วแล้วครับบัดนี้ก็โอ้ยกินน้ำกินน้ำกินท่าไปหลับไปนอนเด้อพี่น้องเด้อก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมแอด NuraZabXZab ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยๆอยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ